เรื่องของสงกรานต์เนี่ยโอ้โหนักท่องเที่ยวเที่ยวสงกรานต์เนี่ยรัฐบาลบอกว่าเพิ่มขึ้นถึง 10% นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เดินหน้าผลักดันท่องเที่ยวไทยสู่เป้าหมายปลายทางของระดับโลกเลยนะครับเรื่องนี้เนี่ยเราไปเล่นทักนิดหนึ่งก่อนนะครับนางสาวศศิการวัฒนาจันทร์ครับรองโฆษกประจำสำนักนายกเปิดเผยว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาประเทศไทยต้อนรับนักท่องเที่ยวจากต่างชาตินี่เพิ่มขึ้นนะ
อืม
อย่างมีนัยสำคัญนะครับเพราะอะไรครับเพราะสงกรานต์นั่นเลยครับ เพิ่มขึ้นร้อยละ 17.61 นะครับโดยรัฐบาลจะนานสงกรานต์ยิ่งใหญ่นะครับในกรุงเทพมหานครที่ท้องสนามหลวงที่ชื่อว่ามาสงกรานต์ World Water Festival 2025 ใหญ่จริงๆนะครับแล้วก็ยังมีเมืองรอบๆนะเช่นว่าที่จังหวัดเชียงใหม่ขอนแก่นหาดใหญ่สุราษฎร์ธานีก็ไม่แพ้นะได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอย่างล้นหลามเลยนะครับ
อืม ค่ะ จากสถิติล่าสุดค่ะระหว่างวันที่ 6 ถึง 12 เมษายน 68 ค่ะก็พบว่ามีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้าไทยรวมทั้งแมตนะ 666,180 คนค่ะเพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ก่อนหน้าเนี่ย 60,000 ว่าคน หรือว่าคิดเป็นร้อยละ 10.73 ค่ะ เฉลี่ยแล้วตกวันละ 95,169 คนค่ะ
โอ้ ครับ
โดย 5 อันดับแรกของประเทศที่ว่ามีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเที่ยวมากที่สุดในไทยเรานะ ก็จะมีมาเลเซียนะแสนว่าคนจีน 80,000 ว่าคน อินเดีย 50,000 ว่ารัสเซีย 40,000 ว่าและก็สหราชอาณาจักรอีก 30,000 ว่าคนค่ะ
ครับอ้างนับตั้งแต่1 มกราคมถึง 13 เมษายนเพราะว่าไทยเนี่ยมีนักท่องเที่ยวสะสมถึง 10,700,000 กว่าคนนะครับ
ค่ะ
สร้างรายได้และประมาณ 516,000 กว่าล้านนะครับย้ำว่ารัฐบาลยังคงเดินหน้าผลักดันการท่องเที่ยวอย่างมุ่งมั่นต่อเนื่องเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวคุณภาพนะครับสร้างรายได้เข้าประเทศและกระจายโอกาสทางเศรษฐกิจอย่างทั่วถึงทุกภูมิภาคนะครับพร้อมกับเคลื่อนประเทศไทยเป็นจุดหมายปลายทางระดับโลกครับให้นักท่องเที่ยวไว้วางใจและอยากกลับมาเยือนอีกครั้งนะครับนะ
อืม
ก็เป็นมาสงกรานต์จริงๆเลยนะครับถ้าได้แลที่ท้องสนามหลวงกรุงเทพมหานครเนี่ย
ค่ะ อืม
จัดได้อย่างยิ่งใหญ่มากนะครับแล้วก็ทั่วหลายจังหวัดนะอย่างเช่นภูเก็ตเนี่ยก็มากนะที่สมุยเนี่ยนักท่องเที่ยวก็มากครับอ่ะ
อืม ตามเมืองลักๆนี้แหละนะคะ